สนใจร้องคู่กับพี่ปันไหม จริงๆอยากร้องนะ แต่ว่าหนูกลัว เพราะว่าถ้าร้องคู่ท่อนมันเยอะใช่ปะเขินมากไหมเขินมากค่ะ ตอนไปขอถ่ายรูปเนี่ยเขินมากเลย แต่ชอบเพลงที่ฟอนร้องคู่กับพี่วีมากเลยนะ คือฟอนน่ะเหมือนดูชอบแกล้งพี่วีอะชอบส่งสายตาไปมองพี่วีแบบ อย่างเงี้ย
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
ฮัลโหล ฮัลโหล ใครได้ดู Music Box บ้าง จะบอกว่าตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องเข้า Music Box เอาจริงแอบเครียดมากเลยนะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่า Music Box อะมันก็ขึ้นชื่อว่า Music Box ใช่ปะ ก็เลยรู้สึกแอบกังวล เล็กน้อย ไม่เล็กน้อย แอบกังวลมากๆนะคะ คือทุกครั้งที่ร้องท่อนนั้นทุกคนก็จะแบบว่าส่งสายตามาให้ตลอด คือหนูอะแอบอยู่ด้านหลังใช่ปะ คือจริงๆแล้ว Music Box อะหนูอะได้ไปซ้อมน้อยมาก เพราะว่าวันที่เขาซ้อมกันนะตรงกับวันที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่เป็นลมพิษขึ้นนะคะ ก็เลยแบบว่าได้ไปซ้อมกับทุกคนน้อยมาก ก็เลยค่อนข้างกังวลแล้วแบบว่าพี่ๆเขาก็ยังคิดซีนเปิดตัวให้หนูอีกอะไรอย่างงี้ ก็เลย ยิ่งกังวลเข้าไปอีก แต่ว่าทุกคนแบบคอยให้กำลังใจเยอะมาก คือพอมันเป็นซีนเปิดตัวแล้วอะ ก็คือแบบว่าหนูอะก็คือแบบพี่เจนิดาเขาก็บอกว่าให้หนูอะไปหลบอยู่ด้านหลังใช่ปะ แล้วก็ให้เปิดตัวมา แล้วพอตอนหลบไปหนูก็ยืนแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็จะเห็นทุกคนอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม แต่ทุกคนก็จะคอยบอกว่าแบบคอยส่งสายตามาให้พี่ใหม่อะ คือหนูอะไปหลบตรงข้างหลัง ตรงที่พี่ใหม่เล่นกีตาร์ใช่ไหม พี่ใหม่ก็จะคอยหันมาแบบว่าสู้ๆสู้ๆอะไรอย่างงี้ หันไปหาพี่ๆ พี่ก็จะคอยหันมาบอกว่าแบบสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจแบบ ก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นมาอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เข้า Music Box กับทุกคนนะคะ ตอนแรกกังวลแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีเรื่องที่มาทำให้รู้สึกใจเต้นตื่นเต้นมานานมากๆแล้วอะไรอย่างนี้ เมื่อวานได้เข้า Music Box ก็เลยรู้สึกดีมาก รอบก่อนๆที่ซ้อมทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าถามว่าเมื่อวานพอใจไหม ก็พอใจนะสำหรับการที่ ได้ร้องคนเดียวแบบที่ไม่มีใครช่วย แล้วก็ตื่นเต้นมาก คือตอนแรกอะพี่หวานบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คอยช่วยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าพอจริงๆแล้วก็แบบเขาก็แบบ ร้องเลยอะไรอย่างงี้ ก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหนูอะชอบเพลง You Belong With Me อยู่แล้วนะคะ ชอบ MV มาก เมื่อก่อนฟังบ่อยมาก ฟังแทบทุกวันเลย ดีใจที่ได้ร้องเพลง You Belong With Me นะคะ ถามว่าร้องยากไหม สำหรับหนู หนูก็ว่ายากนะ เพราะมันใช้พลังเยอะ แล้วหนูเป็นคนแบบไม่ได้ร้องเพลงเก่งใช่ไหม มันเลยจะหมดพลังตอนท้ายๆเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ว่า จะบอกว่าหนูยังไม่ได้ลงเบื้องหลังว่าแบบว่าครูอะ ครูที่เขาซ้อมให้หนูอะเขาลุ้นทุกครั้งที่หนูร้องท่อนนี้เลยแล้วเขาจะแบบว่าคือที่เราไลฟ์อะมันจะเชื่อมเข้ากับทีวีที่ห้องกินข้าวที่พวกเราถ่ายกันนะใช่ไหมที่ทุกคนเห็นว่าแบบใครที่ไม่ร้องจะนั่งรอที่อีกห้องใช่ไหมแล้วก็จะมีทีวีอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าหนูก็บอกให้ฟอนต์อะช่วยอัดวิดีโอ ท่อนนั้นไว้ให้หนูหน่อยหนูจะได้กลับมาเช็คว่าเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ได้ยินเสียงครูว่าแบบเฮ้อโอเคโอเครอดแล้วรอดแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> คือทุกครั้งที่ออกมาครูจะถามครูจะบอกว่าเอ้ยโอเครอบเมื่อกี้รอดแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ห้อง shipper ใช่ค่ะเป็นห้องที่ทุกคนแบบว่า นั่งกรี๊ดกันอยู่ห้องนั้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะได้รูปคู่มาด้วย <laughs> จริงๆถ่ายมาหลายช็อตมากแต่ว่าเลือกรูปนั้นเพราะว่าดูโอเคทั้งคู่นะคะมีรูปหนึ่งหนูชอบรูปนั้นมากคือชอบพี่ปันรูปนั้นมากแต่รู้สึกว่าหน้าตัวเองไม่ได้ก็เลยไม่ได้ลงรูปนั้นนะคะแต่ว่าไม่โชว์ให้ดูหรอกเพราะว่าอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์นะคะไม่มี ยังไม่ได้ลืมเอามาไว้ใน iPad สนใจร้องคู่กับพี่ปันไหมจริงๆอยากร้องนะแต่ว่าหนูกลัวเพราะว่าถ้าร้องคู่ท่อนมันเยอะใช่ปะก็เลยกลัวเขินมากไหมเขินมากค่ะตอนไปขอถ่ายรูปเนี่ยเขินมากเลย หนูเนี่ยเขินว่าแบบตอนแรกคิดนะว่าจะไปขอพี่ปันถ่ายรูปดีไหมนะจะไปขอพี่ปันถ่ายรูปดีไหมแบบว่าแบบเอาวะเอาไปเดินถ่ายปันพี่ปันขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ <laughs> แต่ชอบเพลงที่ฟอนร้องคู่กับพี่วีมากเลยนะคือฟอนน่ะเหมือนดูชอบแกล้งพี่วีอะชอบส่งสายตาไปมองพี่วีแบบอย่างเงี้ย แล้วพี่ปันก็ชอบบอกว่าโอ๊ยดูสายตาฟอนสิอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนรู้ว่าแบบว่าพี่วีเขินใช่ปะแต่ฟอนมันก็ชอบแบบ มันมองพี่วีอย่างเงี้ยตาแป๋วๆอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแบบวันที่ซ้อมอะทุกคนฟอนน่ะใส่เสื้อสายรุ้งไปซ้อมใช่ปะแล้วแบบพอท่อนฟอนเดินออกมาทุกคนก็จะบอกว่าโอ้โหฟอนนี่เหมือนแบบว่าสายรุ้งเดินได้ <laughs> ฟอนบอกว่าเอ้ยทุกคนบอกว่าฟอนเหมือนสายรุ้งเดินได้แบบคือความสดใสอะไรอย่างงี้แบบใส่เสื้อสายรุ้งมาแล้วก็เดินออกมาพร้อมเสียงเพลงเสียงหวานๆอะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาอ่านนิทานก่อนนอนให้ฟังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะคะ ไว้รอบหน้ามาหาเรื่องสั้นมาเล่าให้ฟัง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอ